ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชื่นชมทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่มองเห็นเหตุการณ์ที่จะคืบคลานเข้ามาตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรกโดยการนำมาตรการต่างๆมาเสนอที่จะนำไปใช้ช่วยเหลืออย่างครอบคลุมทุกกลุ่มไม่ว่าตั้งแต่ลูกค้ารายย่อยลูกค้า SME จนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ซึ่งก็ทำให้ในรอบที่แล้วด้วยมาตรการต่างๆที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยผลักดันออกมาประกอบกับมาตรการที่เราตั้งชื่อว่าตั้งหลักนะครับที่เราใช้เพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการหรือลูกค้ารายย่อยในทุกกลุ่มเนี่ยทำให้เราสามารถช่วยเหลือลูกค้าได้ถึง 750,000 รายแล้วหลังจากโควิดระลอกแรกคลี่คลายลงก็เห็นได้ว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยได้ผลดีมากเพราะว่าทำให้ลูกค้ากว่า 90% สามารถที่จะกลับมาจ่ายได้เป็นปกติหรือเกือบปกตินะครับหลังจากนั้นเราก็เห็นได้ว่าโควิดรอบ 2 เริ่มตั้งเขาขึ้นมาใหม่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกับรอบแรกนะครับก็ได้ชวนทางสมาคมธนาคารไทยเข้ามาปรึกษาหารือเพื่อที่จะพัฒนามาตรการต่างๆร่วมกันโดยใช้ความรู้ที่เราเห็นจากรอบแรกภายใต้สิ่งที่เราเชื่อว่าในรอบนี้เนี่ยเหตุการณ์คงจะต่างจากเดิมจึงเกิดมาตรการต่างๆในรอบที่ 2 ขึ้นมาเกิดพระราชกำหนดพักทรัพย์พักหนี้แล้วก็สินเชื่อฟื้นฟูสิ่งนี้เนี่ยเชื่อว่าจะสามารถทำให้ลูกค้าในกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการแก้ปัญหาระยะยาวมากขึ้นซึ่งต่างกับรอบแรกที่เราคาดว่าโควิดจะมาเร็วแล้วก็ไปเร็วมาตรการต่างๆที่ออกมาในรอบนั้นเนี่ยจึงเน้นสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ระยะสั้นสำหรับรอบนี้นะครับเช่นเดียวกัน ทีเอ็มบี ธนชาตก็พร้อมที่จะสนับสนุนมาตรการต่างๆของธนาคารแห่งประเทศไทยบวกกับมาตรการต่างๆที่เราจะนำออกมาเพื่อช่วยลูกค้าในทุกๆกลุ่มสำหรับในรอบนี้มาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะครับหลักคิดก็คือในกลุ่มธุรกิจเช่นธุรกิจโรงแรมเนี่ยการกลับมาของนักท่องเที่ยวในปริมาณมากๆที่จะช่วยให้โรงแรมสามารถมีรายได้เช่นเดิมในระยะเวลาสั้นคงจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนักดังนั้นแล้วมาตรการที่ออกมาจะต้องสามารถช่วยลูกค้าในระยะยาวขึ้นซึ่งระยะยาวเนี่ยเราพูดถึง 3-5 ปีเลยดังนั้นโครงการพักทรัพย์พักหนี้ก็จะช่วยให้กลุ่มผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมเนี่ยสามารถนำทรัพย์ก็คือโรงแรมของท่านเนี่ยมาพักไว้กับธนาคารพาณิชย์ก่อน เพื่อที่จะลดภาระในการจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยและที่ดีกว่านั้นก็คือสามารถที่จะเอาโรงแรมของท่านเนี่ยเช่ากลับไปนะครับเพื่อบริหารจัดการตามภาวะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตรงนั้นเองเนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถเอารายได้ที่ลดลงเนี่ยไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นก่อนก็คือจ่ายเงินเดือนพนักงานคงการจ้างโดยไม่ต้องกังวลกับภาระที่จะต้องมาจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยคืนธนาคารส่วนอีกโครงการหนึ่งคือสินเชื่อฟื้นฟูเช่นเดียวกันในรอบที่แล้วเรามีเรื่องของ soft loan soft loan ถูกคิดอยู่ในความเชื่อที่ว่าโควิดจะจากเราไปในระยะเวลาไม่นานนักแต่ในรอบนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าโควิดคงเป็นศึกซึ่งใช้เวลายาวนานกว่าเราจะแก้ไขมันได้สินเชื่อฟื้นฟูจึงถูกออกแบบมานะครับเพื่อให้ ลูกค้าจำนวนมากขึ้นสามารถเข้าถึง และสามารถเข้าถึงในปริมาณสินเชื่อที่มากขึ้น และยังดีเช่นเดิมก็คือจ่ายดอกเบี้ยไม่สูงเหมือนเดิม แล้วก็สามารถที่จะผ่อนชำระในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะครับ หลักๆก็คือสามารถเข้าถึงคนได้มากขึ้น ดีเหมือนเดิมคือจ่ายดอกเบี้ยต่ำเหมือนเดิม แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้ยาวนานขึ้น ถึงเรียกว่าสินเชื่อฟื้นฟู แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองมาตรการนี้ก็ไม่ใช่ยาสำเร็จรูปที่จะเหมาะกับทุกคน เช่นเดียวกับรอบที่แล้วทาง ทีเอ็มบี ธนชาตก็จึงมีมาตรการตั้งหลัก ซึ่งในมาตรการตั้งหลักเนี่ยก็จะประกอบด้วยยาหลาย ๆ ประเภท ซึ่งจะเหมาะกับลูกค้าแต่ละกลุ่มแตกต่างกันไป ไม่ว่ารายย่อย SME หรือรายใหญ่ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ผมขอแนะนำว่าอยากให้หนึ่งเลยคือลองศึกษาในเว็บไซต์ว่ามาตรการต่างๆ ภายใต้มาตรการตั้งหลัก ซึ่งเราทำขึ้นมา บวกกับมาตรการต่างๆ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมธนาคารไทยผลักดันจนเกิดขึ้นมาได้อันนี้นะครับ อันไหนจะเหมาะกับท่าน และถ้ายังไม่แน่ใจ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะลูกค้าฝั่งธุรกิจโทรคุยกับผู้ดูแลความสัมพันธ์ลูกค้าของท่านนะครับ ผมคิดว่า 2 ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางหลักเลย หรือถ้ายังไม่ได้รับความสะดวกโทรมาที่ Contact Center นะครับ สาขาสามารถติดต่อได้แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ผมคิดว่าใช้ช่องทางเหล่านั้นจะเป็นช่องทางที่ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือ 3 ช่องทางนั้นเนี่ยน่าจะให้ข้อมูลได้ชัดเจนกว่า เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นที่ซึ่งมีข้อมูลอยู่ครบถ้วนที่สุดนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับทาง ทีเอ็มบี ธนชาตก็เช่นเดียวกับในรอบแรก เรายินดีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณธปท.ที่สร้างมาตรการดีๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนมาตรการของรัฐบาล มาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะช่วยกันนะครับที่จะให้ลูกค้าทุกกลุ่มสามารถผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยดี เช่นเดียวกับรอบที่แล้วที่เราก็สามารถฝ่าฟันมาได้ครับ ขอบคุณครับ
TMB และธนชาตเปลี่ยนเป็น TTB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น